มาไป <laughs> สวัสดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว พาออกล่า หาเขียด กินเขียดนะ <laughs> พี่ปอบยิบหากินเขียด มาการเขียดน้อยอีกเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออ อากาศกะ กลางคืนก็ยังมีเย็นๆอยู่แต่ก็บ่ได้หนาวคักคือชุดนั้นแล้วเนาะมันก็สิพอมีได้เก็บคือเก่าหั่นแหละเออ เอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บหั่นล่ะอืม การดำรงชีวิตเนาะพี่น้องหาอยู่หากินนู่นนี่นั่นมันก็บ่แต่ในอยู่ในกินถ้าเฮาขยันหาก็ มันมีทุกฤดูกาลหั่นแหละอาหารนะ มันมีแบบว่าหลากหลายอยู่แล้วล่ะบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วน่ะไปะไผตาดีมา หาช่วยแหน่ <laughs> องครักษ์ก็มานำคือเก่าเด้อ เลาะอยู่แถวนี้ล่ะ อันหน้าก็เป็นหน้าตีนบ้านเลยพี่น้องเอ้ย หน้าก็ได้บ่ได้ไกลเนี่ย ตีนบ้านแนมไปก็เฮือนคน อยู่ใกล้ๆเฮือนคนหั้นนะบ่ต้องห่วงว่าโอ้มันอันตรายนู่นนั่นซะเพียวบ่แม่นเนาะหน้ามันติดเฮือนคนอยู่แล้ว มันบ่ได้ไกลจาก บ้านหั้นนะมันติดกันเลยย่างลงมาก็แม่นเลยหั้นนะ <coughs> ใช่ล่ะ ห่มผ้ายังพันออกมาบ่ นี่พี่น้องเขียดน้อยนี่ ชัดบ่เห็นชัดบ่ มา <laughs> น้อยกระดอกกระเดียนะพี่น้องเนาะ อืมใส่ กระปุกอันเก่ากระปุกขนมเขาเนาะ แต่เพียวเห็นคือว่าเห็นตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้ล่ะ ไม่ใช่ล่ะ พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ มันไปใส่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นจังทายให้เบิ่งมันลีแถวๆนี้แหละ อันนี้พี่น้องเห็นได้บ่หัวมันนี่ นี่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 แม่นแล้วนี่ นี่เจ้าจะมุด ไปไหน นี่พี่น้องตัวหนึ่ง เห็นบ่นี่ ซูมในตัวใหญ่ใหญ่แท้ได้ ประจับ <laughs> พี่น้อง เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่นี่ เขียดน้อย น้อยอีหลีเขียดขาค่ำนะบ่เห็น บุยเขียดขาค่ำบ่อยู่นานี่ ลงไป นี่ตัวนี้ ผิวขาวแน่ตัวนี้เมื่อกี้นี่ตัวผิวดำ แสดงว่ามันบ่ทาครีมปานใดนะตัวเมื่อกี้นี่ เฮ้อเฮ้อ พี่น้องเอ้ย เพื่อที่ได้กิน ธรรมดาเด้อ ของแซ่บบ้านเฮานี่ เห็นบ่นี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 ่ โอ้ยปิดไฟโมแบตก่อน บ่เห็นถ้าบ่ปิดไฟโมแบตนี่ เขียดแหละอันนี้นะ อืม อู้ย ไปเจอแล้ว นี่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 มันยังอยู่นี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 ่ อึ๊บ อู้ตัวนึงอยู่นี่ นี่ เดี๋ยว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  เอาเด้อพี่น้อง เอาใส่อันกระปุกก่อน ตัวนี้นี่นี่นี่จับถ่ายเองเด้อพี่น้องขออภัยสั้น เพราะว่า ให้ตะกล้องถ่ายให้มันจะบ่เห็นแต่เพียต้องถ่ายเอง เพื่อซูมเข้าใกล้เนาะ นี่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเลย มาดูมาจับซอยกัน จังจะได้กินไว้ได้ ซอยกันเพราะมันตัวน้อยต้องการจำนวนหลาย อืมพี่น้อง เขียดตะแอกเขียดน้อย น้อยคักน้อยแน่แหละ น้อยปานนี้ยังเอาขี้ออกได้เสียเพียว ถ้าบ่ใจอดใจทนบ่ภาคบ่เพียร บ่ได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ โบโบไปใส่โนโด คำ ไปให้นี่มึงดู พี่น้องเห็นบ่นี่ เขียดก็ได้หากระยานม ยามฮ้อนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยจังสิได้จับม่วนกว่านี้ ช่วงนี้ก็ยังเย็นอยู่จับตัวเขียดนี่เย็นเย็น <laughs> เขียดก็ได้ ทันได้ย่านมน้อยแท้เขียดก็ได้ โอ้ย บางตัวก็หากระยานม อีกหนึ่งตัว สิยึกหนีแหละ ลงไป ได้หลายแล้ว ก็พอได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บเล็กผสมน้อยไปมันตัวน้อยเนาะ มันต้องอาศัยจำนวนหลาย ลีคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ลีปานนี้ก็ยังเห็นกูอยู่ โพดแท้ได้มนุษย์นี่มันสิว่า นี่ อุ้ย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 อย่าหนี หนึ่งตัว นี่ ก็สิบ่เห็นชัดแน่เด้อเพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์มันเบิด อ่ะก็ได้พอได้อยู่ได้กินก็พอละนี่ มันก็บ่ทันได้อันออกหลายปานใดเครียดก็ได้ เพราะว่าบ่ทันได้ร้อนเนาะ กลางวันก็ร้อนอยู่แต่กลางคืนก็เย็นนี่อากาศก็เริ่มเย็นมาแล้วมันเริ่มดึกก็เริ่มเย็นมาแล้วเครียดก็บ่ค่อยออกเข้าไปห่มผ้านอนเรียบร้อยเครียดก็ได้เฮาก็สิมานอนคือกัน <laughs> อ่ะเฮ็ดเมนูใดก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พาหา คลิปหน้าก็เป็นคลิปเฮ็ดเนาะคลิปหาแล้วก็คลิปเฮ็ดแนวกินเราจะแยก เราจะบ่ รวมกันนะมันสิยาวเกินไปอะไรไปมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ สบายดี โดโดโบโบมาแม่